ตราบใดที่น้ำยังไหลเป็นสายธารการเดินทางของขวัญทราเวลแมนก็คงอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะไปอันที่จริงอะผมจะไปด่านเจดีย์สามองค์นะครับแต่ผมดูแล้วว่าในแผนที่ในระหว่างทางมันมีที่ท่องเที่ยวอยู่ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นจุดชมวิว บนสะพานแม่น้ำรันตีนะครับจะสวยขนาดไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แวะชมวิวระหว่างทางก่อนนะครับ สวยมากเลยภาพเนี้ยเป็นภาพภูเขาแล้วก็มีหมอกตอนเช้าเนี่ยครับผมเชื่อแล้วเพราะว่าคนในพื้นที่เขาบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวตอนเช้าๆแบบนี้แหละครับ ออกเดินทางกันต่อเลย
จุดชมวิวที่ผมจะไปเนี่ยนะครับก็คือเป็นเส้นทางที่ออกมาจากตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ แล้ววิ่งตรงมาเส้นอำเภอทองผาภูมิแล้วก็แยกมาที่จะมาด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ในระหว่างทางก็มีที่เที่ยวต่างๆมากมายเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้จอดเนาะเพราะว่าผมมีเวลาน้อยครับ
จุดที่ผมจอดเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับจุดนี้เขาชื่อว่าอะไรเนาะแต่ดูแล้วสวยงามมากเลยละครับ สวยงามมากๆน่าสนใจครับ ผมก็เดินทางมาเรื่อยๆแล้วครับก็เจอฝนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เราก็ยังไงก็สู้ครับ สู้ต่อไป
คลิปบางทีที่เป็นคลิปสั้นๆนะครับบางทีผมก็ตัดออกมาจากที่ผมไปเที่ยวมาแบบยาวๆเลยนะครับแต่ผมก็คือพยายามให้คลิปมันสั้นที่สุดอะคนดูจะได้ไม่เบื่อนะครับคลิปบางคลิปก็ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าผมก็ตั้งใจทำนะครับเพราะว่าผมอยากให้คนดูของผมอะได้เห็นวิวดีๆเป็นบรรยากาศที่มันโอเคครับวิวสองข้างทางนี่มันสวยจริงๆนะครับไปต่อกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับขี่รถมาเมื่อยมากๆเลยผมอยู่ที่บนสะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำรันตีนะครับ เนี่ยครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับบนสะพานข้ามแม่น้ำรันตีครับนี่คือแม่น้ำรันตีครับ เป็นวิวที่สวยมากๆเลยอ่ะ เนี่ยครับส่วนข้างล่างนะครับที่เป็นแท่นปูนนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ดูเหมือนจะเป็นตอม่อเก่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตอม่อทางรถไฟหรือเปล่าครับ ตอม่อสะพานรถไฟสมัยก่อนนะครับเป็นเส้นทางสายมรณะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วิวตรงนี้สวยมากๆเลยครับ เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็สลับตัดกับหมอกครับ เยี่ยมเลยแหละ นี่ก็คือวิถีของชาวบ้านครับ ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่นะครับคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับ จนผมกลับมาถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับแล้วผมก็มาดูข้อมูลเนาะว่าจุดชมวิวที่ผมไปถ่ายบนแม่น้ำรันตีนะครับก็คือแม่น้ำรันตีเนี่ยแหละครับไหลลงไปที่เหนือเขื่อนวชิระลงกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นวิวที่เราเห็นว่าสวยๆนะครับอันที่จริงก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งถือได้ว่าถ้าสำหรับขวัญทราเวลแมนแล้วนะครับก็เป็นจุดชมวิวที่สวยที่หนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวเขื่อนวชิราลงกรณ์ผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ แต่ผมเองผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสถานที่สวยนะครับ
เพราะจากที่ผมไปเที่ยวเขื่อนมาหลาย ๆ ที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นวิวสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากโอเคเลยแหละครับ
จากที่ผมหาข้อมูลไว้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ มีประมาณ 50-60 ที่เลยนะครับ ก็คือเวลามันจำกัดเนาะการจะไปเที่ยวได้ทุกที่มันก็เป็นไปได้ยากครับ ใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวมาหลาย ๆ วันหน่อยเนาะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ทุกกำลังใจมีความหมายต่อขวัญทราเวลแมนนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย